สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอครับพื้นที่ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีเนื้อที่16ไร่ สวนปาล์มเต็มแปลงครับ แปลงนี้โฉนดคุดแดงนสสีจอครับขายราคาไร่ละ 250,000 บาท ยกแปลงรวม4ล้านนะครับแปลงนี้ ด้านหน้าติดถนนทางหลวงชนบท หน้ากว้างประมาณ64เมตร ลึกยาวลงไปประมาณเฉลี่ยประมาณ300เมตรครับแปลงนี้ท้ายแปลงจะติดคลองสาธารณประโยชน์ ปัจจุบันครับเจ้าของแปลงปลูกสวนปาล์ม ไว้เต็มแปลงเลยนะครับตรงนี้ สามารถมาเก็บผลผลิต เก็บปาล์มจำหน่ายขายได้เลยครับ คุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินติดถนนลาดยางครับท้ายติดคลอง มีสวนปาล์มครับเต็มแปลงแปลงนี้แวะมาชมได้เลยครับ ที่แปลงนี้ครับจะห่างจากถนน 304 เข้ามาบริเวณโรงเรียนสายมิตรศึกษาครับเข้ามาประมาณ8กิโลเมตรเท่านั้น จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินทร์บุรี ระยะทางประมาณ15กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณ140กิโลเมตรไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิต160กิโลเมตร ไปทะเลบางแสน150กิโลเมตรเท่านั้นหน้าแปลงครับระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อม แปลงนี้ครับหากคุณผู้ชมไม่ต้องการปาล์มครับก็สามารถที่จะโละปาล์มออกแล้วก็ปลูกเป็นผลไม้อย่างอื่นครับทุเรียนมังคุดส้มโอขนุนปลูกได้เลยครับแปลงนี้ ซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานก็ได้ครับไร่ละ 250,000 บาทเท่านั้นครับเจ้าของลดราคาครับ แปลงนี้ลดราคาลงมา เหลือไร่ละ 250,000 บาทหรือว่ายกแปลงครับ4ล้าน4ล้านราคานี้รวมโอนให้กับคุณผู้ชมไปเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจครับติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับเจรจาต่อรองเพิ่มเติมได้กับเจ้าของโดยตรงครับแปลงนี้ ต้องการขายด่วน วันนี้ธาราสังหาปราจีนครับพาคุณผู้ชมเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีสวนปาล์มครับ หน้าติดถนนทางหลวงชนบทท้ายติดคลองสาธารณประโยชน์เนื้อที่16ไร่ แปลงนี้ขายราคาไร่ละ 250,000 บาท หรือว่ายกแปลง4ล้านโฉนดคุดแดงนส4จครับ2ใบรวมกัน รูปแปลงตามไฮไลท์ที่ธาราลงให้กับคุณผู้ชมได้รับชมไปนะครับวันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกการกดแชร์กดไลค์ทุกคอมเมนต์ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงตลอดกาลไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ